นี่นะคะที่มาวันนี้เนี่ย ก็เนื่องจากว่ากรณีที่ทางบริษัท UGO Nutrition จำกัดนะคะ ได้มีประกาศยุติบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ของคุณ ohmpawat จิตสว่างดีนะคะ โดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรนะคะในการที่จะยุติบทบาทพรีเซนเตอร์อันนั้นนะคะ รวมถึงทาง GMMTV เนี่ยไม่ได้มีกรณีของการผิดสัญญาและผิดข้อตกลงใดๆกับทาง UGO นะคะการที่ UGO เนี่ยออกประกาศลักษณะแบบนั้นเนี่ยทำให้ บริษัทแล้วก็ศิลปินก็คือคุณโอมเนี่ย ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง นะคะ คือนับตั้งแต่มีข่าวพาดพิงมีกรณีพาดพิงคุณโอมนะคะในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตของคุณโอมนะคะในวัยเด็กอะค่ะแล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายเนาะต้องบอกอย่างนี้ก่อน แล้ว ทางบริษัทเองเนี่ยไม่เคยเพิกเฉยเราไม่เคยนิ่งเรามีการติดต่อเจรจากับทางยูโกมาตลอดมีการเจรจากันหลายครั้งเพื่อ หาข้อตกลงร่วมกันนะคะ อันนี้เนี่ยจนกระทั่งเราเจรจากันมาหลายครั้งจนกระทั่งถึงวันก่อนที่ทางยูโกจะมีประกาศตัวนั้นออกมาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ ยูโกมีประกาศยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ออกมาเนี่ยตัวเนี้ย ทางบริษัท GMMTV เนี่ย ได้รับความเสียหายเราเลยต้องขอทาง GMMTV และศิลปินต้องขอความเป็นธรรมในกรณีนี้นะคะเพื่อรักษาชื่อเสียงแล้วก็เกียรติคุณของบริษัทรวมทั้งศิลปินนะคะโดยคนเราคงต้อง ขอพึ่งทาง กระบวนการของศาลยุติธรรมนะคะ เพื่อสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์แล้วก็บรรเทาความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงนะคะของบริษัทแล้วก็ศิลปินต่อไปค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
สามารถถามได้นะคะ
ถามได้ค่ะ
ในส่วนที่เขาติดต่อมานี่เขาเจรจาในเรื่องไหนคะใน ที่เขาบอกว่าเขามีทำการติดต่อมาแต่ว่าได้รับการเมินเฉยจากบริษัทอะค่ะ
บริษัทไม่เคยเมินเฉยนะคะเรามีการพูดคุยกันตลอดอะค่ะค่ะ
อืมที่เขาเสนอมานี่คือเสนอ ยุติกับบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
เสนอข้อเสนอนี้นี่อันนี้เดี๋ยวทาง น่าจะเป็นเรื่องข้อมูลทางคดีอะค่ะแต่อันนี้ถามว่าเราเพิกเฉยไหมเราไม่เคยเพิกเฉยเรามีการคุยกันมาตลอด ค่ะข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมคะว่าจากกรณีข่าวที่เกิดขึ้นมันไปส่งผลกระทบต่อแบรนด์ของเขาเลยมีความจำเป็นทำให้เขาต้องตัดสินใจในการยุติตรงนี้ถึงแม้ว่าจากสิ่งที่น้องทำในอดีตไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ในเรื่องของศีลธรรมหรือกระแสสังคมมันอาจจะไปกระทบได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้ทางพี่คงตอบไม่ได้คงต้องถามทางยูโกอะค่ะ
แต่ในเงื่อนไขสัญญาไม่ได้เคยมีตรงนี้ระบุเอาไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดมีความผิดนี้แล้วจะสามารถที่จะยุติบทบาทหรืออะไรอย่างนี้ได้
ไม่มีค่ะ
หลังจากนี้ก็คือ ดำเนินการฟ้องร้องถึงที่สุดหรือว่าจะต้องมีการมา
ดำเนินการไปแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรคะ
ดำเนินการยื่นฟ้องไปแล้วค่ะ
ทางนั้นได้มีการติดต่อมาเพิ่มเติมอีกไหมคะหรือว่ายังไง
ตอนนี้ยังค่ะ
ทางเรายื่นฟ้องนี่คือยื่นฟ้องอะไรยังไงบ้างอะคะ
ยื่นฟ้องละเมิดเรียกค่าเสียหายค่ะ
อืม
พอระบุจำนวนเงินได้ไหมคะว่าเท่าไหร่
อันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะข้อมูลในคดี
ถ้าทางฝั่งนู้นคู่กรณีติดต่อมาเพื่อ จะไกล่เกลี่ยอย่างนี้ทางเรานี่คือสามารถ
จริงๆมันก็อยู่ในกระบวนการของทางศาลนะคะยังไงเนี่ยทางคู่ความอีกฝั่งหนึ่งเขาย่อมต้องได้รับคำฟ้องอยู่แล้วอะค่ะมันก็คือไปดำเนินการในกระบวนทางศาลมันต้องเจอกันอยู่แล้ว ค่ะ
อืมก็คือตอนนี้แบบ นอกรอบไม่มีแล้วก็คือเจอกันในศาลทีเดียว
อันนี้คือมันยังตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเรายังไม่ได้รับการติดต่อมาค่ะ
ถามเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าติดข้อสงสัยตรงไหน
อ๋อคือการยกเลิกแบบนี้คือทางนู้นทำผิดสัญญาเราใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเราถึงได้ฟ้องหรือว่ายังไง
อะไรนะคะ
การที่เขาร่อนจดหมายยุติบทบาทอย่างเงี้ยมันเป็นการผิดสัญญากับเราไหมคะหรือว่ายังไง
ผิดสัญญาตั้งแต่แรก
อันนี้นี่ขอ เขาไม่ได้ร่อนจดหมายนะคะเขาประกาศอยู่ดีเขาก็ประกาศทั้งนั้นที่อยู่เราเจรจากันตลอดเรื่อยมาจนกระทั่งก่อนมาประกาศเราก็ยังมีการคุยกันอยู่ดีเขาประกาศซึ่งทางเราไม่ทราบ
คือเขาไม่ได้ชี้แจงก่อนว่าเขาจะประกาศใช่ไหมคะ
อันนี้ ไม่ทราบค่ะ
จากหลังจากที่เขา มีประกาศออกไปแล้วอ่ะทางบริษัทได้รับผลกระทบเอ้ยได้รับผลกระทบเยอะไหมคะ
ก็จากที่สื่อออกข่าวอะค่ะก็มีผลกระทบกับชื่อเสียงของน้องอะค่ะแล้วก็บริษัท ค่ะ
กับอันนี้ขออนุญาตถามนะคะกับทางบริษัทเองมองเกี่ยวกับกระแสดราม่าก่อนหน้านี้ในเรื่องที่มีเกี่ยวกับตัวน้องยังไงบ้างอะคะเพราะหลายคนอันนี้ขออนุญาตถามอีกทีนึงเพราะบางคนจะมองว่าไม่ค่อยได้มีการ take action กับเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทางบริษัทมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในอดีตอะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องในวัยเด็กซึ่ง ทางน้องเนี่ยได้รับการลงโทษโดยทางโรงเรียนน่ะก็ได้มีบทลงโทษตามระเบียบของโรงเรียนอยู่แล้วเขาได้รับการลงโทษไปแล้วแล้วตัวน้องเองก็ได้ขอโทษไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามองว่าเรื่องนี้ก็แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่กระทำผิดต่อกฎหมายอะว่าไงงั้นเถอะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้นิ่งเฉยไม่โต้ตอบอะไรแต่เรานี่คือเหตุผลที่บอกว่าก็คือมันเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็เขาได้รับการลงโทษตามวัยของเขาอะคือตอนนั้นเขายังเด็กอยู่
แต่กับประเด็นนี้หลายคนก็ยังขุดออกมาแล้วก็ต้องการให้แบบเหมือนให้บริษัท take action ที่มากกว่านี้อะค่ะ
คืออันนี้คือไม่พี่ว่าในเรื่องในแง่ของคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์อันเนี้ยคือเราคงจะห้ามอะไรไม่ได้ว่าใครคิดยังไงเนาะแต่ในแง่ของบริษัทเรามองที่ความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นความเป็นมนุษย์ ค่ะคราวนี้ค่ะเราก็ไม่ได้ไป คือมันต้องดูจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะไปตัดสินตามกระแสสื่อสังคมอะค่ะ
แล้วตอนนี้ตัวสภาพจิตใจน้องเป็นไงบ้างคะ
ก็คงไม่ดีอะค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับเจ้าตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเองก็เหมือนอยู่ในภาวะแบบเนี้ยมานานอะไรเงี้ย ต้อง พูดกับน้องยังไง
เดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นทางฝั่งของคนที่ดูแลศิลปินนะคะทางพี่เป็นฝ่ายกฎหมาย ที่จะดูแลเรื่องของการดำเนินคดีค่ะ
คืออย่างเขาตัวน้องเองก็ถูกโจมตีเยอะอะไรเงี้ยเขามีการมาแบบ ให้ดูแลเขาไหมคะ ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้คง อันนี้พี่ยังไม่ทราบเรื่องนะคะเพราะว่าถ้าเราจะดูในก็คงในแง่ของกรณีที่มันเป็นเรื่องของการกระทำที่ ละเมิดหรือขัดต่อกฎหมายละเมิดสิทธิ์ของน้องอย่างเงี้ยเราถึงจะดูค่ะ
การที่เราออกมาชี้แจงว่าจะฟ้องร้องทางแบรนด์นั้นกลับกลัวไหมคะว่ากระแสสังคมมันจะตีกลับมาอีกทางหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วยังไงทำไมถึงเลือกวิธีแบบนี้หรือค่ายจะเข้าข้างน้องปกป้องน้องอะไรแบบนี้ในทำนองนี้ที่สังคมเขาจะวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่านี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นเรื่องของธุรกิจอะนะคะที่มันเกิดขึ้นจริง คืออย่างที่แจ้งอะค่ะเราไม่ได้เป็นฝ่ายยุติการเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระแสสังคมจะตัดสินจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วมีผลกระทบกับแบรนด์อื่นๆสินค้าตัวอื่นๆงานของน้องบ้างไหมคะนอกจากแบรนด์นี้
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะ
ยังมีอีกหลายตัวไหมคะสำหรับในงานของน้อง
เดี๋ยวคงต้องสอบถามทาง คนที่ดูแลงานของน้องค่ะพี่เป็นฝ่ายกฎหมายค่ะพี่มาตอบเรื่องคดี
ณตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบค่ะณตอนนี้นะค่ะ
ตอนนี้คือรอแค่ทางศาลเรียกทั้งสองฝ่ายไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่อะคะ
ยังไม่ทราบค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าจะแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันนะคะ
ที่ยื่นเรื่องฟ้องนี่ยื่นไปเมื่อไหร่อะคะ
อะไรนะคะ
ยื่นเรื่องฟ้องค่ะยื่นไปเมื่อไหร่คะ
อันนี้คือ ยื่นแล้วเรียบร้อยอะค่ะ แต่คงขออนุญาตเรื่องของคดีกันพี่ขอคุยกันข้างในอีกทีเนาะค่ะแต่เรายืนยันว่าเราฟ้องเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนของศาล
ใช่ค่ะ
โอเคไหมครบถ้วนเนาะอ่ะได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้นะคะ